นี้จะให้ค่อยทุบรถเจ้าวะ
อะไรเนี่ย
พี่ใครมาเอ้
โอเคสวัสดีสวัสดี
ยทำเป็นแกล้งตายเอ้ยทำเป็นแกล้งตาย
อืม อ่าสวัสดีครับไอ้
เอ้ย
นี
ไอ้
่
นี่นี่ใครต้อน่รับแกนี่นี่
นี
นี่เอาเด็กกี้กันอยู่เนี่ยบ่
มาแล้ว
นิกกี้อยู่นี่
มามันกี้มาเมื่อวาน
โอ้โห
เป็นไง สิ่งที่อยากได้ปีใหม่
มาแล้ว
เอ้
โอ้โห
สิ่งที่จะมาเติมอีกชุดหนึ่ง
ย
แบบบักใหญ่เลยกี่หอกันเมื่อกี้
บัวถามพี่เบียร์
เบียร์ มันใหญ่เกินไปปะ
หืม
ไม่ใหญ่
นี่สักบาท
บ่ใหญ่
ฮะ มันใหญ่เกินไปปะอ่ะ
พอดี
ยกลงเดี๋ยวหนูยกเอง
หืมจะลงเลยบ่
มา มาเร็วเร็ว
พี่เหี่ยวเร็ว
เร็วเร็วเขาได้ของเล่นใหม่แล้ว
ซอยเนี้ยซอยเนี้ย
เอาลงเลยบ่
มาเลย
ใหญ่ไฟกระพริบเลยอ่ะ มันใหญ่เท่ากับของเบียร์เลยดิทำไมมันต้องมีสองตัวล่ะ
ซื้อขายอะ ฮะ
ทำไมมันต้องมีสองตัว
เอาคู่หนึ่งได้ขาย
คู่เลย
อ๋อ
นี่มีสายพร้อม
อืม
อุปกรณ์ครบ
เอ้ยฝากนะนะ
เด็กเด็ก
เอาเบียร์สิ
มาเนี่ยมาอืม
โอเค
ปึ๊บ
ไป
เมื่อกี้มันต้องมายกด้วย
ไป
อันนี้สายเชื่อม
มือซ้าย
ไปมาแล้วปึ๊บ
เอาวิ่งไปไหนแล้วนั่นน่ะ อืมเอาทีละดอกสิยกทีละตู้ ไปขึ้นข้างบน
อ่ะพี่เหี่ยวขึ้นหลังบ้านเด้อ
ขึ้นหลังบ้าน อ่ะไปดูยกมา
เอาข้างนี้ทั้งนี้พี่เบียร์
อืม
อยู่บนดาดฟ้า
ว้าว ไทยอุดรได้อะไรมา
เดี๋ยวขากล้องให้พี่เบียร์ก่อน
อืม เบียร์ถ่ายคลิป เปิดประตู ว้าวฮ่อฮ่อปาทีโทแล้วมันมีอะไรด้วยล่ะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้นี่ใช่ไหม มิก มันเป็นมิกในตัวบอก หรือมันเป็นอะไรในตัว
อันนี้มันมีมันมีขยายในตัว
อ๋อ
พี่กี่ตังครับ
ของเบียร์น่ะมันไม่มีขยายในตัวที่ของเบียร์มันเป็นแบบว่า
อืม
มันจะมีมันมี power
อืม
แต่อันนี้นะมีขยายในตัวแต่แต่เราใช้
อืม
mix mix มันคือที่ปรับเสียงให้มันเสียงดีเข้าใจไหม
อ๋อ
มาแล้วมาแล้ว
อ่า
ไปลองเพลงเปิดเพลงสามสลึง
ชิลองแล้วป่ะ
กินข้าวก้อนจังห้อง
ร้องเลยดิเนาะ
เขาก่อน
เอาข้าวก่อนบอก
ข้าวก่อน
อ้าว
เอาขึ้นไปเลยพี่เหี่ยวป้าที่โทษใครนั่งรอนั่งอะไร
ลมเขา
อย่าเด้ออย่าเด้อ
อืม อืม
เจ้าถิ่นดุเด้อ
อันนี้บ่อยู่บ่พี่เบียร์
แม่นายมันอันนั้น
มันเป็นอย่างเราไปซื้อใหม่กันดิ ไปบิ๊กซีกันไหม
เอ้ยซื้อมาอยู่
ก็ไปซื้อขากล้องเนี่ยไปบิ๊กซีกันปะ
อยากไปปะ
อยากไปอยุซื้อขากล้องเนี่ยไปแล้วขึ้นไปแล้วนะ
ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวลองหน่อยก่อน
ปั่น
เขาก็มาสนใจเราเลยเยอะเลยเนาะได้ลำโพงเนาะ
อืม เอ้ยฝากนั้นแป๊บนึง
เดี๋ยวนี้นะแค่นี้ติ
ครับเต็มเลย
จัดเต็มเลย เต็มบ้านแล้วเครื่องเสียงฮะ
ไอ้เครื่องเสียงเขาเต็มบ้านเลยไอ้
เครื่องเสียงเต็มบ้านแล้วเด้เราจะไปนอนกันตรงไหน
ข้างล่างข้างล่างก็เต็มเลยเนี่ย
ข้างล่างก็เต็มข้างบนก็เต็ม พี่นิกกี้บอกอะไรกันวะอีหยังกันวะเดี๋ยวพี่นี่สามมาอีกพี่นัทไลฟ์สดอยู่เหมือนกัน
อืม หืมมาเอา
อืมไลฟ์สดมาดูบนบ้านกัน
เอาหิตั้งกันเมื่อกี้เขากัน
ฮะ
เดี๋ยวเตรียมเข่าทางเลยกันเลยแล้วหิไทย
หิวข้าวแล้วดิ
ไม่ต้องมาลงไม่ได้ ไม่ต้องมา
เดี๋ยวเราขึ้นไปรอเครื่องเสียงเดี๋ยวเตรียมข้าวให้กินก่อนนะคะขอบคุณนะคะ
ลงไม่ได้ ครับ
นาทีเลยจะกดต๊อก
โอ้โห
ไป ข้างบนมาช่วยทำมาหากิน
ไอ้ตั้งไซนี่
ตั้งกี่พี่เดียว
แปดนาทีแล้ว
พูดสิ
เอามุมสองอันแล้วบอกเลยแยกแยกข้าง
แยกทางสองงานงามบ่
สายยาวบ่ แยกข้างกันได้แยกข้างดีกว่าไปซื้อสายมาไว้ให้แล้วมีเข้ากับตั้ง
มีตังค์ข้างเลยบ่
แม่นตั้ง
มันสิเพื่อนให้เอาความตั้งเอา
คอมก็ได้
ความนะ
มีเพราะว่าเราต้องแบบเอาไว้แบบหมุนเดะ
แม่น
เวลาเราหมุน เอาไว้หมุนแบบง่ายๆหั้นนะเพราะเราต้องปรับตลอด มันบ่ออกแหมคือบ่ออกเป็นยังงงอยู่เดะ
จังว่ามือ
เสียบตัวนี้มันบ่ออกแหมเดี๋ยว
บ่ออกบ่ออก
เดี๋ยวสิไล่ให้ใหม่งงคือกันเดะมันคือบ่ออกหั้นเดะอืมเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้แหละ
ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกินปลากันก่อนแล้วก็ขึ้นมา
แม่น เบ็ดตัด เอาออกโลดอ้ายนี่นะ
งานที่เก็บออกเบิดอยู่
แม่นมันเป็นเป็นมุมอะนะเรา
เป็ดมันน่ะ อืม
แม่นหยังนี่น่ะหือหือ
เพิ่นบ่พอเพิ่นโดน
หือหือ บ่
เรียบร้อยครับ
เออมา
เรียบร้อยครับ
เหลืออีกสาม
มา
เหลืออีกสามนาทีครับ
มา
สามนาที
มา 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 มานี่มานี่เร็วกิกิกิมาเร็วเร็วเร็วมาอ้ายกินฮอดวะหือหือกินฮอดมาหือหือคือแล่นดื้ออะลูก
ดื้อเด้
หือ
เพิ่นกำลัง
หือตื่นสายบ่มื้อเช้านี่เซาเมื่อยแล้วบ่หือมาน่ะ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 มา
กินแล้ว
หือหือตัว นี่ นี่
เดี๋ยวถือ
นี่ นี่
ถือมาก็ครบแล้ว
อืออือ
เหลือสองกว่า
อือ
อ้าวมันเป็นเรื่องนี่
หืออะไรเต็ม
เต็มแล้วครับ เต็มแล้วครับ จบแล้วครับ ครับผมว่าหนีบใส่นะครับ
ไป
ผมหนีบใส่ขากล้องครับ
มาถึงแล้วนะครับ
ทำไมเต้นดีเลย.
แปดนาทีนะ
วันนี้เอ้ยเฮ็ดเฮ็ดอีหยังนี่
มา
เคลียร์ร้านใหม่บ่
เพื่อสวยเนาะ
จัดจัดทำเลใหม่บ่
ถ่ายทำเลหน่อยทำเลเอาร่มมากาง
หึไม่ได้ไม่กลาง
ปลูกต้นไม้ใหม่สามสี่ต้นน่ะเห็นบ่
เออ พี่นกเหรอ
พี่นกอยู่หลัง
พี่นกพี่นก
นอน
ไอ้นก
หลับอยู่ว่าไปแอบดูที่เสดิร์ดตกเพลงอย่างเงี้ย
ตกเปห่วยเป็นทนายฮะโอ้คือได้กลางร่มอ้อมบ้านแบบนี้นี่
ฮะเขาไม่รู้ค่ะเขาอยากเอาสวย
เฮ็ด โอ้เป็น feel แบบนี้เหรอ
ฟิว
<laughs> กินดีไอ้กินข้าวกินข้าวเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังเออคุยกับสาวเนี่ย
กินเพชรกินเพชร เฮ้ยคุยเลย
เฮ้ยแม่นอยู่บ่นี่มากินข้าวกินข้าวโอ้ใบไม้มันก็หลายเนาะยามนี่
ได้เอาใบไม้ออกก่อน มามากินข้าวหลับอยู่วะไม่
คุยผู้สาว
เย็นนะโยมเช้ามาก็เย็นนะโยมพี่นกเอซีกินข้าวกันเด้อ
อืม
วันนี้ไม่ทำกับข้าว พี่นกเราจะไปบิ๊กซีพี่นกจะไปบ่นก
กันไปละ
ไปสกลนครไปบ่เขาไป ไปเถอะ อยู่ทำไม
คุยสายเย็นไอ้อ่านเลย
โอ้ บอคุยในรถก็ได้
อยู่ในโลกธรรมะสีชมพูแล้ว
เดี๋ยวความลับรั่วไหล
แกะไปกินไป แกะไปกินไปกับแม่มา
เราไปที่รถแต่ต้น
อะไรนะไอ้
ไม้กันแล้วนี่
พี่นกบอกเดี๋ยวความลับพี่นกรั่วไหล
ไอ้ไป โอ้ยบ่ไหลดอก
เราแบบปูไม้คนนั้นนี่เนาะไปที่ขี้ของเขา
มากินข้าวกินข้าว
อืมเคลียร์เนี่ยใหม่
วันนี้กินตามบัก
เยอะอะไรกินแล้วเออ
ใบไม้ก็หล่นหลายเนาะช่วงนี้
บาย
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับหน้าบ้าน
เออ เห็นอะไรเป็นเฮ้ยยังขายอีกต้นนึงที่เหี่ยว
จะเฉลียบเอารถไปเอาแล้วนี่
รู้สึกว่ามันมีอิหยังเปลี่ยนแปลงอยู่เดะนี่
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับหน้าบ้าน
เห็นอะไรเพิ่มเติมบ้าง
มีมี มีมีมี
มีอะไรเพิ่มเติมบ้างเห็นยัง
เห็นต้นไม้ปลูกใหม่ มีน้ำพุด้วย
ยัง
อะยังแก๊ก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 นะ
ช้างทำงานครับ
ช้าง
ช่างมา
ช้างบินอยู่
อืม
อยู่ข้างล่าง
โอเคทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ